สวัสดีทุกคนสำหรับคลิปวิดีโอนี้เราได้มาอยู่ที่ถนนสุพารณนวงศ์เขตบ้านาบ้านขุนตานทุกคนเดี๋ยวเนที่พาทุกท่านย่างลอ่อคุณรยากาศเนะาะเร่าที่เลยทุกคนเพ <c oughs> ราะว่าเราไปานะคิถท,ที่กำลังกลยเนาะแคมป์กองมาทุกคนมาบริเวณเขตนี้เราเลยถือโอกาสเ่าบภาพบรรยากาศ ตรงนี้จะเป็นวัดทุกคนมีเขา,าย่างดึงรบรรยากาศในยามกลางคืนแบบนี้นะอยู่ที่ข้างทางถนนสุภานณบุรีเขตเมืองสุโขทบร้องเนาะเบื้องหลดลงไปเนาะข้างหน้าเราจะเป็นเขตสร้างสามวัวทุกคนหรือว่าส่วนสาธารณะพญานวิาราางมเนาะถ้าลงไปซืีลจะไปซอดใส่เขตอะไรทุกคนวัดศรีเมืองหรือว่าถนนร้างลงไปทางนั้นพุทธเนาะ ท่าเบื้องรถลงไปทางเบื้อง er นั้นจะเป็นลงไปทางยอดใส่ทางเขตสีไปเขาเลี้ยวเนาะลงทาดงคูนวงกันนะเพื่อนๆพาทุกทางรอบเบื้องบรรยากาศนี่คืนบนท่ารถท่ารถนี้นี่ไปท่ารถนี้นะพาทุกท่านเบื้องบรรยากาศในยามแรงแบบนี้ โอ้เบิร์นั่นเป็นห้านอาหารห้านอาหารจีนทุกคนเนาะแล้วก็มีแขกทัวร์มากินอาหารเนาะน่าจะเป็นทัวร์จากประเทศจีนเลยทุกคนนักท่องเที่ยวเข้ามาหลายทุกคนแคมป์ของเอาไปเมื่อกี้เอาไปถ่ายคลิปน้ำเดียวหัวหน้าเราถ่ายทุกคนได้เบิร์นักท่องเที่ยวขึ้นหลายทุกคนธรรมดาเขาเนี่ยเนี่ยเบื้องหน้านะทุกคนแต่ว่าเขาเนี่ยเ่ื้องหน้าจะได้ทุกคนเพราะว่า น้ำวงเนาะตั้งแต่เขตสนามบินวัตตดไตลงมาจนถ้าเขตสร้างสามห,วาหัวนี่มันมีต้นดอกจำปา,านี่ยมีทางดอกจำปาขาวเนาะแล้วก็ดอกจำปาแดงทุกคนเดี๋ยวจะสวยเนาะเ,เอาสุดจะถ่ายให้ทุกท่านได้ดูคลิปหนึ่งเนาะหรือว่าหลายๆคลิปผ่านมาก็ี่ยเคยเห็นแล้วทุกคนเนาะบางท่านบางคนาขอาจจะเขอ้ามอาใหม่เนาะ แต่ว่าเสียงรถวนๆนั่นนึงวนมาเป็นยังเก็บภาพบรรยากาศรถนี่เป็นทางห้อมเข้าไปนะเข้าไปก็จะไปทอดใสถ้ารถเสียงเบาขีดผ่านไายเดินจันทร์จาขายเร็ ภาพสุดบรรยากาศสุดเลยทุกคนการสัญจรเนาะแล้วก็บรรยากาศอยู่ข้างทางยากแบบนี้ทุกคนไม่เบิง่งไอ้ทอมไอวันนี้เสอนห่วมบุญพระเวทประจำปี2416วันที่16หา17เนาะมีนา244อลายละเอียดงานบุญ นี่หากับวันที่นั่นนะทุกคนงานบุญวัดหุ่นตานะวันเสาร์วันที่สิบหกสิบเจ็ดนะทุกคนเดือนสามเดี๋ยวเหาสิมาเก็บภาพถ้ามีโอกาสนะตาบุญเที่ยงอะทุาเก็บภาพให้ทุกท่านได้เบิกโอ้รถสัจจรยลายอยู่นทุกคนครับคู่ไปมา สองข้างทางถนนสุภารณบุรีนี่มันมีการเปลี่ยนแปลงหลากหลายอย่างเลยทุกคนเนาะพัฒนาขึ้นเรื่อยๆนี่คือยกตัวอย่างคืออยู่เบื้องซ้ายมือเาตัวนี้จุดนี้แต่ก่อนเขาได้มีร้านขายรถนะหลุดพันผลพัฒนามาบัดนี้มีร้านขายรถหรูเนาะจอดหลายเลยนี่ทุกคนเห็นบอกการพัฒนามันก็ได้มีการหยุดนิ่งนะทุกคนมันมีการเคลื่อนไหวหนึ่งปีอยู่ตลอดทุกคนเนาะ ท่านขายรถหรูได้หนิรถทางยุโรปว่ารถนี้วนะ่านี่รถคนรถหลายท่านยอยู่คนอยู่ด้านในโอ้เสียงรถรถกูไทยตัวนั้นกะ็เป็นท้านขายรถเนาะเป็นโฟร์เลเจอร์นี่เป็นโฟกัสเล็กซัสรถทางยุโรปโอ้มีท่านขายรถหลาย ยูเนี่ยโตโยต้า,ากรณี้รถมีรถทัวนี่เห็นหลายเลยทุกนนะคนเนาะ กำลังสปเปรย์หวยเขาไปไหน้หอมซีคอมซีบอลคุณตากำลังฟูฟักกี้รนน้านอาหารทีสอข้างทางจะเปิดเดอ้านค้า้า,า,นอ,นา,นาอย่างต่างๆหลายนี่ขึ้นทางห้าเนี่เป็นที่มากบนนเจมากนยี่มากเจมากเป็นร้านสะดวกซื้อเนอะอาะหารอะไอย่างต่างๆไว เครื่องแห้งครื่องกูคกรันคเีจมมานี่ท,ทุกคนลงไปลุ่มเมื่กี้มีอ่อม่อย่างเซเว่นเนาะเซเว่นสาาแรกทุกคนลงไปทางเมืองนี่ ถนนเส้นเดียวนี่แหละบิ้งอ่านอาหารบิ้งจีนบิ้งอย่างเพื่อหมา่าล่าอะไรทุกคนเดินหมา่าล่าอาหารจีนรถทัวร์จอดมีสองคันดูด้านดูด้านในไม่มีของแถมของแถมจีนเจ้าน่าจะมาจอดท่าคนเนาะสาม เข้าไปด้านในมันมีนั่นด้มีหงแฮมแต่ว,ว่ามันทางห้อมเข้าไปรถจอดก็ได้เนาะเขาเลยจอดล้ออยู่เข็มทางแบบนี้คนย,า,ยางเข้าไปก็ประมาณ1 0 15เมตรเองเนาะบริไก,กลเข้าไปในรถถัวสองคันเพื่อนๆสามคันเนาะมีแขกทัว่วแข็งหยางมาดิ โรงแรมเขาเจ้าขับเจ้าสร้างใหม่เนาะได้ประมาณห้ากระเปื่อทุกคนแต่ว่าสถานที่มันพอได้ตั้งโรงแรมเนาะบจอดรถมีอยู่หรือสั้นลุ่มแต่ว่าจอดได้จะรถน้อยเนาะรถมียาวแบบนี้จบอะไรทุกคนขับเจ้าต้องได้จอดอยเพียงทางแบบนี้เนาะแล้วก็ให้ครบรสาัทนี่เข้าไปแบบเวลามาส่งกับมาจอดนี่ลงไปเนาะเวลามาหับกับมาจอดนี่มันก็ย่างมาครับมันบริใจเนาะประมาณนี้ทุกคน ีบรรยากาศสดอัพสลัดที่นี่ป่าไป่เสียงคำนี้ทุกคนเนะขอบใจคนที่เข้ามาติดตามรับชมนะแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอถัดไปทุกคนสบายดี